สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนด้วยค่ะ เรียนเชิญทุกท่านเข้าสู่ช่อง Thida เจ็ดแปดเก้า แอด Thida เจ็ดแปดเก้าเด้อค่ะเด้อช่องของเฮาให้ไพ่แล้วเลือกเพราะความสนุกและความบันเทิง แต่ก็มีส่วนอาจตรงเป็นโชคชะตาของคุณก็เป็นไปได้ลองรับฟังรับส่งเบิงเด้อค่ะเด้อนะคะ ก่อนให้พ่อเรื่องขออนุญาตขายของนิดนึงนะคะเฮามีน้ำหอมนะคะ รับรองกินนี่ติดทน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ บ่ถ้ากินบ่ติดเนี่ยรับรองคืนเงิน แล้วเฮามีกำไลพญานาคนะคะปลุกเสกแล้วเรียบร้อย แล้วก็มีหินพระธาตุนะ ผู้ใดสนใจทักมานะคะ และทุกอย่างนะคะแถมนะคะ ถูกมงคลบ่พอค่ะ ดูดวงให้ในราคา สองเก้าเก้า นะคะ เอาแบบจัดหนักจัดเต็มไปเลยนะคะ ลดแลกแจกแถมกันไปเลยนะคะ รวมยอดกันไปเลยจ้านะคะ ผู้ใดสนใจก็ทักมาเด้อค่ะเด้อนะคะมื้อนี้เฮาจะให้ไพ่เล่าเรื่องในหัวข้อเด้อค่ะเด้อ มีคนอยากกอดคุณมากและโหยหา อยากเจอคุณมากเขาเป็นผู้ใดอ่ะเฮามาเบิ่งกันนะ ขอดู energy ของคุณก่อนนะคะทำไมเขาถึงโหยหาคุณเพราะหยัง ขอดู energy ของคุณก่อนนะจ๊ะ เป็นเส้นไรนะคะ แสดงว่า energy ของคุณปังมากเขาเลยโหยหานะจ๊ะว่าสั่นนะ energy ของคุณ โอ้โห energy ของคุณเครียดนะคะ นะธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ เป็นคนที่เครียด เป็นคนคิดเยอะนอนไม่หลับวิตกกังวล โดยเฉพาะกลางคืนนะคะ หรือมีกำลังมีเรื่องเครียดธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ ตอนนี้กำลังมีความคิดว่าคิดมากวิตกกังวลอ่ะตัวคุณคิดมากเรื่องอีหยังมาเบิ่งกันนะจ๊ะ มาเบิ่งกันนะคะ ให้กลับเอากันเด้อถ้าคุณเป็นผู้ชายก็ว่ากันไปนะคะ หรือเป็นผู้หญิงก็ว่ากันไปนะคะ แล้วแต่ผู้ชายก็ได้ผู้หญิงก็ได้ค่ะนะ แต่ให้กลับเอาเบิ่งตัวตนของคุณก่อนนะคะไพ่ใบที่สอง Three of Pentacles นะคะ น่าจะคิดเรื่องการเงิน <laughs> ตอนนี้คิดเรื่องการทำมาหากิน คิดเรื่องการค้าขาย คิดเรื่องการน่ะเฮ็ดจังใดใส่เงินมีเก็บมากขึ้นเฮ็ดจังใดใส่เงินธุรกิจงอกเงย เครียด เครียดเรื่องการเงินมากกว่านะคะ ทำงานเกี่ยวกับสายการ เจรจาต่อรองค้าขายได้ เป็นบุคคลที่สาม เป็นบุคคลที่เสื่อมความสัมพันธ์นะคะ เป็นพ่อค้าคนกลางก็ได้ค่ะนะคะ เหตุงานอะไรก็ได้นะคะ ที่ต้องใช้เป็นบุคคลเชื่อมต่อระหว่างบุคคลที่สองถึงบุคคลที่สามนะคะ ค้าขายดีนะคะ ได้เรื่อยๆ ถึงได้บ่ได้ก่อนใหญ่แต่ได้ค่ะ ธาตุดินพฤษภกันมังกรเด้อนะคะ อุ้ยปังค่ะ คิดเรื่องการทำมาหากินนะคะ ตอนนี้บ่คิดแล้วเรื่องความหักแมนบอนะคะอ่ะมาเบิ่งอีกนะคะ เป็นเส้นไรอีก energy ของคุณเป็นเส้นไร โอ้โห Eight of Wands ธุรกิจของคุณตอนนี้ grow up แบบบ่หยุดยั้งค่ะนะคะธาตุไฟเมษสิงห์ธนูเฮ็ดงานอีหยังก็แล้วแต่ที่สื่อโซเชียลก็ดีค่ะ งานของคุณกำลัง รุ่งแรงแซงทางโค้งนะจ๊ะชีวิตกำลังเปิดชีวิตกำลังเกิดการเปลี่ยนแปลงทิศทางที่ดีขึ้นการงานนะคะดีมากเลยว่าสันนะคะเพราะว่า Eight of Pentacles Eight of Wands นะคะธาตุไฟเมษสิงห์ธนูเป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงการที่การงานงอกเงยเจริญเติบโตไปทิศทางที่ดีขึ้นนะคะสื่อโซเชียลได้หมดค่ะนะคะเฮ็ดงานอีหยังก็ได้กับสื่อโซเชียลนะคะทุกช่องทางหรือการเกษตรก็ได้เด้อเห็นบ่การเกษตรนะคะได้หมดค่ะนะคะนะแต่ว่าพูดถึงได้ทุกงานนั่นแหละค่ะนะคะอ่ะไปต่อจ้าโดยเฉพาะสื่อโซเชียลในทุกช่องทางเด้อค่ะเด้อนะคะอ่ะไปต่อค่ะคุณเป็นเส้นไรอีกนะคะโอ้โห Queen of Cup ตอนนี้คุณสบายละนะคะชีวิตของคุณตอนนี้มีความสุขมีความรื่นเริงสนุกสนานสวยเลิศเลอ perfect เห็นบ่เป๊ะปังอลังการค่ะดูดีมีเสน่ห์มากเลยตอนนี้นะคะผู้ใดก็อยากได้เป็นคู่ชีวิตผู้ใดก็อยากได้นะคะเป็นอ่าไปเป็นคนที่อยู่ในบ้านหรือเป็นคนรักเป็นคนใกล้เคียงนะคะหรือเป็นคนที่มีเสน่ห์มากตอนนี้แล้วตอนนี้เจ้าก็เป็นคนที่แต่งตัวดูดีมีเสน่ห์นะคะรักตัวเองดูแลสุขภาพตัวเองสวยมาเป็นอันดับหนึ่งนะคะเห็นสวยบ่เบิ่งแน่เป๊ะปังอลังการขนาดใดคะสวยมากเลยนะเป็นคนที่ดูดีมีเสน่ห์มากเลยค่ะนะจ๊ะธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนนะเฮ็ดหยังก็สวยไว้ก่อนจ้าเป็นคนที่ทำงานอยู่กับบ้านได้หมดเด้อค่ะเด้อหรือสิเปิดร้านอาหารก็ได้ค่ะอาหารทำงานเกี่ยวกับสายการกินหรืออยู่บ้านเป็นพ่อบ้านแม่ได้ก็ได้ค่ะนะคะเฮ็ดงานอย่างที่เกี่ยวกับนะคะความสุขกับคนความสุขคนนะคะประมาณนั้นได้เมิดจ้านะคะอ่ะไปกันต่อจ้าอุ้ยตอนนี้คุณเป๊ะปังอลังการนะคะเอาบ้านมาเป็นออฟฟิศก็ได้เด้อค่ะเด้อนะคะสวยเด้อ perfect นะจ๊ะค่ะไปต่อจ้าคุณเป็นเส้นไรอีกเอา <laughs> โอ้ยวาสันนะคะอ่ะไปต่อค่ะโอ้โห King of Swords นะคะเป็นผู้นำแน่นอนนะคะเป็นคนชัดเจนกับตัวเองนะคะธาตุลมมิถุนตุลกุมเป็นคนที่มีความชัดเจนในตัวเองเป็นคนที่หน้านิ่งแต่พูดจาตรงไปตรงมากลับเป็นไปได้นะคะธาตุลมมิถุนตุลกุมเฮ็ดงานเกี่ยวกับราชการใดเด้อค่ะเด้อเด้อเป็นผู้นำได้ค่ะเป็นผู้นำองค์กร หรือจะเฮ็ดงานเป็นนะคะธุรกิจของตัวเองก็ได้ค่ะนะคะหรือเป็นหัวหน้าแน่นอน energy แบบนี้นะจ๊ะนะคะอ่าเก่งมากเป๊ะปังอลังการดวงมี energy นะคะเข้มแข็งเด็ดเดี่ยวนะคะชัดเจนในตัวเองสวย perfect อ่ะขออีกหนึ่งใบขอฟังของคุณด้วยค่ะเพราะฉะนั้นตอนนี้ตัวคุณเป็นเช่นไร <laughs> ไปใบนี้แล้วกันโอ้โห Devil คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์นะมากเลย Devil นะคะ ผู้ใดก็อยากนะคะ เห็นคุณแล้วหลงไหลได้ปลื้มเป็นคนที่มีเสน่ห์เป็นคนที่มี sixth sense แรงนะ Devil เนี่ยนะคะ ผู้ใดเห็นผู้ใดเห็นปุ๊บนี่โอ้โหหลงไหลนะคะ มีเสน่ห์สวยว่าพ่อเห็นว่ามีเสน่ห์ลึกลับซับซ้อนนะคะ เพราะฉะนั้นแล้ว Energy The Devil เป็นคนที่มี passion สูงนะ ผู้ใดเห็นผู้ใดก็อยากได้เอเขาว่าอยากได้ไปครอบครองด้วยเสน่ห์ของคุณนะ เสน่ห์ของคุณปังมาก ต้องบอกว่าเสน่ห์ของคุณปังมากเด้อค่ะเด้อนะคะอ่ะขอขยายนะคะ อีกหนึ่งใบแล้วกัน Devil ต้องการอยากบอกอะไรนะคะ Devil ขยาย Devil แล้วกันนะ โอ้โห Knight of Wands คุณเป็นคนที่มี passion สูงในการทำมาหากินนะ เป็นคนที่นะคะ จะประสบผลสำเร็จในหน้าที่การงานแน่นอนเดินทางไปทางใดนะคะ คุณก็เป็นคนที่เจรจาและใครเห็นก็มักสีหลงไหลในคำเว้าของคุณเพราะคุณรู้จักพูด รู้จักมีเสน่ห์ในคำเว้าว่าสั่นนะคะเฮ็ดอีหยังนี่ผู้ใดเห็น passion ของคุณหรือเห็นตัวตนของคุณเนี่ยมีเสน่ห์มากเห็นไหมนะคะ คุณอาจจะไม่ได้สนใจเรื่องความฮักดอกบอกเลยนะคะ แต่คนที่จะเข้ามาในชีวิตคุณเห็นคุณแล้วก็มีหลงไหลเสน่ห์คุณนั่นแหละ โอ้บ่แปลกใจค่ะนะคะ เป็นอย่างคนเก่าของคุณถึงอยากได้คุณ เพราะตอนนี้คุณสวยขึ้น สวยเป๊ะปังอลังการ มีเสน่ห์มากขึ้นนะคะ แล้วเป็นคนที่ชัดเจนกับตัวเอง แล้วก็เป็นคนที่มี passion ในการทำงานสูงนะ คุณมีทุก energy เลยค่ะ ขอแสดงความยินดีนั่นเด้อนะคะ เป๊ะปังอลังการมากเด้อค่ะเด้อนะคะอ่ะขอไปตอนนี้ขอ energy ของเขาแล้วกันนะคะ energy ของเขาเป็นเช่นไรฮะมาเบิ่งกันนะคะ energy ตัวตนของเขาเป็นเช่นไรนะคะ ตอนนี้คุณสบายละชีวิตดีขึ้นการงานดี ธุรกิจที่ทำอยู่หรืองานที่ทำอยู่กำลังลงตัวนะคะ แล้วอยู่ได้ด้วยตัวเองบ่พึ่งผู้ใดบ่พึ่งเขานะคะ ประมาณนั้นอ่ะขอดู energy ของคนที่อยากกอดคุณหน่อย Justice <laughs> ไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงคนที่อยากให้ความยุติธรรม หรือเป็นคนรักความยุติธรรม หรือตอนนี้สำนึกผิดใดว่าบ่เคยเฮ็ดบ่เคยเฮ็ดอีหยังให้คุณเลย หรือว่านึกสำนึกผิดได้ตอนนี้ อยากมาให้ความชัดเจน อยากมาให้ อ่า ถ้าไม่เคยให้คุณมาก่อน แต่ตอนนี้อยากให้ว่าสันมาให้ตอนสายไปบ่เดี๋ยวเขามาเบิ่งกัน <laughs> เป็นตอนนี้นะคะ มีความรู้สึกว่าชัดเจน จริงๆคนนี้ก็เป็นคนชัดเจนนะ คนอ่าคนคนที่ชัดเจนในตัวเอง แล้วทำงานเกี่ยวกับด้านกฎหมายได้หมดเด้อค่ะเด้อนะคะไพ่บ่งบอกเขาเป็นคนที่รักความยุติธรรมอยู่นะ แต่ไม่รู้ว่าตอนนั้นทำไมถึงไม่สนใจคุณตอนนั้นถึงไม่ take care คุณตอนนั้นถึงบ่ดูแลคุณ ตอนนั้นคือบ่ใส่ใจคุณบ่รู้นะคะ เดี๋ยวเรามาเบิ่งไพ่ขยายนะคะ มารู้ตอนนี้สายไปบ่เฮามาเบิ่งกันนะคะ ว่าสั่นตอนนี้คุณแทบจะไม่มองสนใจเรื่องความฮักเลย คุณสนใจแต่เรื่องการงานกับการเงินนะคะ ว่าสั่นนะคะเอามาเบิ่งอีก energy ของเขาเป็นเช่นไร Justice เหตุงานเกี่ยวกับสายข้าราชการ เป็นเหตุงานทนายความได้หมดค่ะนะคะไพ่ใบที่สองโอ้โห Three of Wands คนถิ่นแดนไกลแน่นอนนะคะ คุณสองคนน่าจะอยู่ถิ่นแดนไกลเห็นปะ น่าจะอยู่ห่างไกลกันก็เลยอาจจะแบบบ่มีเวลาให้กันหรือ อ่า คนละเวลาก็เป็นไปได้ หรืออยู่กันแดนไกลโพด หรือภาษาแตกต่างกันก็เป็นไปได้นะคะ เพราะถิ่นแดนไกลข้ามน้ำข้ามทะเลข้ามฟากข้ามฝั่งประมาณนั้นนะจ๊ะไพ่บ่งบอกประมาณนั้นประมาณนั้นฮะว่าเบิ่งตาไปมาเบิ่งตาไปนะจ๊ะอาขยายนะคะเหตุงานอะไรก็ได้นะคะที่เกี่ยวกับนะคะนะเป็นที่ต้อง ต่อยอดธุรกิจเหตุงานสายสื่อโซเชียลได้หมดเหตุงานอะไรที่เกี่ยวกับจะต้องดีลกับบุคคลที่สามหรือมีหุ้นส่วนนะคะ ถึงจะดีนะ ที่ต้องใช้หุ้นส่วนไม่ได้ทำคนเดียวอะประมาณนั้นนะคะอ่ะขอไปต่อจ้าสิเป็นยังไงอีก คนนี้ The Magician โอ้โหเขาเป็นคนฉลาดมากนะ เขาจะคนคนฉลาด คนแก้มโกง คนที่ <laughs> ฉลาดแกมโกงเคยได้ยินคำว่าเหนือฟ้ายังมีฟ้า <laughs> เขาฉลาดเขาฉลาดกว่าคุณอีกนะ บอกว่าสั้นนะคะ ผู้ชายนะคะ ถ้าเป็นผู้หญิงหรือใครก็แล้วแต่เด้อเขามาฟังถ้าคนไหนที่เป็น The Magician น่ะ เป็นคนที่ฉลาด เป็นคนรู้ว่าควรจะทำยังไง แต่จะทำไม่ทำนั่นอีกเรื่องหนึ่ง ตอนนั้นเขาอาจจะยังไม่พร้อมก็เป็นไปได้เด้อค่ะเด้อหรือตอนนั้นเขารู้อยู่แต่เขาอาจจะติดปัญหานู่นนี่นั่นก็เป็นไปได้ แต่ตอนนั้นไม่ take care ไม่ดูแลเขารู้อยู่ว่าควรจะทำยังไงแต่บ่เฮ็ดนะคะ เป็นคนฉลาดนะคะ หรือตอนนั้นอาจจะไม่คิดจะจริงจังกับคุณก็เป็นไปได้มาเบิ่งกันตอนนะจ๊ะ แต่ตอนนี้มีความรู้สึกอยากจริงจัง มันเป็นไปได้อยู่บ่ มันย้อนแยงเด้อ <laughs> มันย้อนแยงอะมาจริงจังเอาตอนที่มันสายไปบ่มาเบิ่งเอานะ โอ้โห เห็นบ่เป่าไพ่ขึ้นบ่งบอกตอนนั้นไม่คิดจะจริงจัง ตอนนั้นตอนที่คบคิดจะหลอกลวง ตอนนั้นคิดที่คบกับคุณคิดแค่หวังหวังผลประโยชน์ ตอนนั้นที่คบกับคุณตั้งแต่เริ่มต้นคิดแค่ ไม่ได้คิดจะจริงจัง ไม่ได้คิดที่จะ อ่า สานสายสัมพันธ์ต่อหรือว่าแค่อยากแบบ สนุกสนุกว่าสันอยากจะหลอกเท่านั้นเองตอนนั้นนะณตอนนั้นนะคะอามาเบิงนะ moment ณปัจจุบันเป็นเช่นไรนะคะ คุณเป็นเขาเป็นคนที่แก้ไขปัญหาเก่งมากเห็นไหม ฝั่งของเขา Justice The Magician Seven ไพ่เจ้าเล่ห์ทั้งนั้นนะคะเป็นคนฉลาดเจ้าเล่ห์ถ้าบ่ฉลาดก็เป็น Justice บ่ได้ Justice เนี่ยเป็นทนายความเนาะว่าสันนะคะ ต้องเป็นคนที่เก่งสุดเบอร์สุดนะแล้วแถมมาได้ The Magician อีก โอ้โห เป็นหมอดูก็ได้นะคะ หมอดูเป็นหมอดูก็ได้ เป็นคนที่ให้ความรู้คน เป็นคนที่เป็น life coach ได้เฮ็ดงานได้ทุกสายงานละเป็นคนเก่งว่าสันนะคะ ตั้งใจจะหลอกนะตอนนั้น แต่ตอนนี้อยากกอดคุณแห้งหลาย ตอนนี้อยากได้คุณแห้งหลาย เพราะว่าคุณสวยขึ้น คุณดูดีขึ้น คุณมีเป๊ะปังอลังการเสน่ห์ขึ้นที่จะกลับมาหลอกอีกบ่ค่อยว่ากันอีกที่หนึ่งนะคะ แต่ตอนนี้อยากกอดว่าสั่นนะ มาเบิ่งในอีกใบหนึ่งเบิ่งว่าเป็นยังไงณปัจจุบันนี้ โอ้โห วางแผน วางแผนเพื่อประชิดเพื่อพิชิตหัวใจคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ การลงมือทำการวางแผนระยะยาว คุณต้องเป็นของของเขา คุณต้องลงเอยกับเขา คุณต้องนะคะ เป็นคนรักของเขาหรือคุณต้อง อ่าหนีคุณบ่พ้นหนีเขาบ่พ้นประมาณนั้น โอ้ยสิมาพยายาม <laughs> ณตอนที่มันสิสายไปบ่นะคะอ่ะเฮามาเบิ่งกันว่าเจ้าสิเฮ็ดเปิดใจบ่นะคะ มาอยากกอดตอนนี้มันสิสายไปบ่อยากได้คุณตอนนี้มันสิสายไปบ่เพราะคุณไประดับขั้นกว่าเกือบระดับไม่ได้ขั้นกว่าเขา แต่ว่าตอนนี้คุณก็เลือกได้ว่าสั่นนะคะ เลือกได้ว่าสั่นนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้มาอยากได้ตอนที่ใครๆก็รุมคุณ ตอนนี้ใครๆก็อยากได้คุณ ตอนนี้คุณเป็นคนเลือก ไม่ใช่เขาเลือกแล้วนะจ๊ะว่าสั่นนะคะ แต่เขาจะพยายามพิชิตหัวใจคุณนะคะ อยากกอดตอนสีสายไปบอมาเบิ่งกันเด้อว่าไพ่สิบอกจังไดกลับมาครั้งนี้ คุณสิให้โอกาสบอ <laughs> มาเบิ่งกัน The Fool ตอนนี้คุณรักตัวเองแล้วอะคือการกลับมาครั้งนี้คุณเปิดโอกาสนะ แต่คุณจะดูว่าเขาจะชัดเจนแค่ไหน The Fool คือการเริ่มต้นใหม่ The Fool คือการเริ่มต้นคุยกันใหม่ The Fool คือการเริ่มต้นอิสระ แต่ถ้าเปรียบเทียบถ้าเป็นคุณคุณรักตัวเองแล้วอะอ่ะเดี๋ยวขอขยาย The Fool แล้วกันวาสันนะคะ มาขยาย The Fool ฝั่งของคุณนะ คุณเปิดโอกาสนะ แต่คุณไม่ปิดอ่ะแต่ดูซิว่าเขาจะเอาชนะใจคุณได้ไหม ยากอะยากนะสิบไม้เนี่ยสิบไม้คือการที่คุณเคยได้รับความทุกข์ใจ คุณได้รับอะไรก็แล้วแต่จากเขาที่ให้คุณหนักใจเหนื่อยใจทุกข์ใจบ่รับผิดชอบบ่ดูแลบ่ take care บ่หยังความทุกข์ความทุกข์ทั้งปวงคุณแบกไว้แล้ว คุณเจ็บอะประมาณนั้นนะคะ คุณก็เลยหันกลับมารักตัวเองว่าสั่นอ่ะขออีกหนึ่งใบดูซิว่าคุณจะอนุญาตให้เขาเข้ามาในชีวิตไหม Death คุณหันหลังให้นะ ต่อให้เขากลับเข้ามา คุณหันหลังให้ว่าสั่น Death นะ คือจบไปแล้ว คุณบอกว่าจบนะคะอ่ะดูซิเขาจะปลุกคุณได้ไหมอีกหนึ่งใบนะคะ ราศีพิจิกนะคะ ราศีพิจิกธาตุไฟเมษสิงห์ธนู The Fool โอ้โห ชัดเจนตอนนี้คุณหันกลับมารักตัวเอง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะจ๊ะอ่ะขอเบิ่งอีกหนึ่งใบ King of Wands ตอนนี้คุณน่าจะไม่ให้โอกาสนะ คุณแต่เขาคุณน่าจะไม่ให้โอกาสไพ่บ่งบอกถึงการที่คุณโฟกัสและก้าวไปข้างหน้าค่ะ เห็นไหม มองไปข้างหน้าอย่างเดียวบ่สนใจบ่โฟกัส แต่เขาไม่อยากมากอดคุณตอนที่นะคะ แต่บางครั้งคุณอาจจะคุณอาจสิบอกว่า ลองปล่อยโอกาสไปข้างหน้าดูซิเขาจะมีความพยายามมากน้อยเพียงใดก็รอดูอยู่ประมาณนั้นมองไปข้างหน้าอ่ะขอดูเขาซิเขาจะทำยังไงต่อเขาพยายามแล้วจะพยายามสำเร็จบอฟังของเขาเด้อเขาสิพยายามสำเร็จบอนะคะ นี่คือดวง random เด้อยี่อินหลายเด้อค่ะเด้อแม่หมอก็อินพอแห้งแล้วเด้อจ้ะนะอ่ะขอดูหน่อยซิว่าเขาเป็นเช่นไร Five of Swords โอ้โห เป็นคนที่หัวร้อนนิดนึงนะคะ คือครั้งเดียวนะไม่สำเร็จแน่นอนบริษัทแต่เขาจะไม่แต่เขาจะไม่หยุด เขาจะไม่ลดละ เพราะตัวเขาเองเป็นคนที่ไม่ค่อยย่อท้อต่ออุปสรรค ถ้าได้ลงมือทำนะ ประมาณนั้นนะคะอ่ะขอดูอีกต่อนะคะ ว่าจะขยายห้าดาบเป็นเช่นไร เป็นคนที่ได้อะไรมาด้วยยากนิดหนึ่งนะตัวเขาเองนะคะ แต่ตัวเขาเองเขาจะไม่ยอมแพ้นะ เขาจะสู้ไม่จนกว่าจะได้รับชัยชนะ Knight of Swords นะ เป็นคนชัดเจน เป็นคนที่ตัดสินใจแล้วว่าจะลงมือทำ จะทำให้สำเร็จสิสำเร็จวะเนาะอ่ะขออีกนะคะ เบิงสิสิเป็นยังไงโอ้โห คนโสดของแท้นะคะ เขาเป็นคนโสดนะตอนนี้นะ ตอนนั้นอาจจะทิ้งคุณไปเลือกคนอื่น แต่ตอนนี้อาจคนนั้นอาจจะทิ้งเขาแล้วมาเอามาเลือกคุณก็เป็นไปได้นะคะ ตอนนี้โสดนะคะ อ่าจะมาคนโสดนะคะ หรือคนหรือเป็น แอล จี บี ที ก็เป็นไปได้เด้อค่ะเด้อนะคะ เพราะว่า Knight of Cup นะคะ คนโสดหรือ แอล จี บี ที นะคะ เพศเดียวกันก็เป็นไปได้นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วไพ่บ่งบอกถึงการที่เขาจะมาเลือกคุณนะ เขาสิมาเลือกคุณ แต่คุณสิเลือกเขาบ่ได้อีกเรื่องหนึ่งเด้อ เพราะไพ่ขึ้นว่าคุณยังไม่เปิดโอกาสให้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะคุณรักตัวเองแล้วว่าสัตว์เอาขออีกหนึ่งใบ แต่เขาจะไม่หยุด เขาจะไม่ลดละนะคะ เห็นไหม ตัวเขาเอง โอ้โห แต่คุณกับเขา เบิงเด้อ ใส่เบิง <laughs> ฝั่งคุณนะ ฝั่งคุณนะคะ อันนี้ฝั่งเขา Queen of Wands King of Wands ต้องบอกว่าคุณสองคนนี้ดวงเป็นคู่กันจริงๆ มันสิหนีกันพ้นบ่ล่ะ <laughs> มันสิหนีเป็นพ้นเป็นมันสิหนีกันพ้นบ่ล่ะ เอาจังซี่หรอกกันเนาะว่าสันนะ อะไรมันสิเป็นคู่ อะไรมันจะใช่ ให้กาลเวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ เพราะตัวเขาเองเขาเพิ่งจะมารู้ใจตัวเองว่าเขารักคุณ เขาเพิ่งจะรู้ตัวเองว่าสงสัยที่ตัด ตัด ตัดคนที่เป็นสต็อกทั้งหลายแหล่ออกให้หมดนะคะ เหลือแต่คุณผู้เดียวที่เข้าตากรรมการ แต่ก่อนคุณอาจจะไม่ใช่เก่งเบอร์นี้ไง แต่ตอนนี้คุณเป็นพญานางพญาแล้วนะคะ เขาก็เลยเห็นคุณค่า ตอนนั้นไม่เห็นคุณค่า แต่ตอนนี้ไม่เห็นคุณค่า แต่ตอนสาย ยังไม่ทันสายหรอกเนาะ เพราะว่าคุณไม่ทันได้มีคนใหม่ แต่ถ้าบางคนมีคนใหม่แล้วก็ถือว่าสาย แต่ในกรณีนี้ว่าท่านมีฟังของเจ้าว่าท่านมีคนใหม่นะคะ คุณไปโฟกัสเรื่องการทำมาหากินสร้างอนาคตให้กับตัวเอง คุณเป็นคนที่มี passion และมองไปข้างหน้า ว่าสั่นตอนนี้เขาเลยเห็นค่าอุ้ยบอแลนตามเขาว่าสั่นก็เลยเห็นคุณค่า แต่เขามาเห็นคุณค่าคุณตอนที่คุณบ่เอา <laughs> มันมันขาดมันหย่อนแยงว่าสั่นแต่ว่าอย่างไรก็แล้วแต่คุณสองคนเป็นดวงเป็นคู่กันนะสิบอกให้เด้อค่ะเด้อดวงเป็นคู่กันเปะปังอลังการนะ คุณเขาได้ Queen of Wands เขาได้ King of Wands นะคะ ต่างคนต่างเก่งต่างคนต่างมีความ passion แต่ดวงนิสัยเหมือนกันปั๊บเลยว่าสั่นนะคะ เพราะฉะนั้นแล้ว energy นะคะ เขาจะไม่หยุดลดละจนกว่าคุณจะยอมตกลงเป็นแฟนนะคะถ้ามาเบิ่งกันนะคะ อีกหนึ่งใบสนสรุปสุดท้ายเขาจะไม่ลดละเห็นบ่ <laughs> ไพ่ขึ้น The Lover คุณจริงๆ คุณสองคนรักกันนะ ต้องบอกว่าคุณสองคนเนี่ยรักกันแต่นะคะ อาจจะนิสัยเหมือนกันคล้ายกันมากจนเกินไป เป็นคนบ้างานด้วยกันทั้งคู่นะคะหรือด้วยตอนนั้นเขาไม่เลือกคุณเขาคิดว่าเขาหาคนที่ดีที่สุดกว่าคุณได้ ตอนนั้นฐานะคุณอาจสีบ่ทอกันกับเขาก็เป็นไปได้นะคะ แต่ตอนนี้มาเห็นค่าตอนที่เกือบสายไปซะแล้ววาสันนะคะ วาสันแต่จังใดก็แล้วแต่ไพ่บอกว่าโชคชะตาของคุณเป็นคู่กันนะ แต่ส่วนใครที่บอกว่าคู่กันแล้วทำให้เจ็บช้ำน้ำใจบ่เอานั่นก็อีกเรื่องหนึ่งนะคะไพ่บอกแบบนั้นนะคะบ่เอาก็อีกเรื่องหนึ่งแล้วแต่คุณเลยพิจารณาเอา แต่ถ้าบางคนรอ แล้วก็ใช้ความพยายามต่อเพื่อกลับเข้ามาในชีวิตคุณแสดงความชัดเจนเห็นบ่เพราะว่ามีการมั่นหมายมีการแต่งงานมีการได้จดทะเบียน มีการเฮ็ดอย่างให้มันชัดเจน ถ้าแต่ก่อนเขาบ่ชัดเจนนะคะ ถ้าหากคุณต้องการความชัดเจนกลับมาครั้งนี้เขาจะชัดเจนว่าสั่นนะคะ มามาเบิ่งกลับมาครั้งนี้สิได้แต่งงานกันบ่หรือว่าจังใดนะคะ ขอเบิ่งแหน่สิได้แต่งงานกันบ่ว่าสั่นอ่ะขอดูไพ่ใบแรก โอ้โห Pay attention to the red flag เบิ่งก่อนนะคะ ว่าเขากลับมาจริงบอนะคะ เบิ่งก่อนว่าเขากลับมาจริงบอว่าสั่นนะขอไปต่ออีกสองใบ It is safe for you to love เขาว่าสั่นนะคะ นะ แต่ก็เช็คเบิ่งก่อนว่า อ่า เขาจดทะเบียนได้จริงบอนู่นนี่นั่น ประมาณนั้น เขาชัดเจนบอเขามาชัดเจนบออีกหนึ่งใบนะคะอ่ะไพ่ใบนี้นะคะ โอ้โห mega effort นะคะคุณเวลาอยู่ด้วยกันแล้วมี energy เด็ก เวลาอยู่นำกันมีความสุขมันเด็กหน่อยนั่นแหละ ประมาณนั้นนะคะไพ่บ่งบอกถึงการที่ถ้าเช็คเบิ่งแล้วว่าอัน safe for you to love กะไปต่อได้ ถ้าเช็คเบิ่งแล้วว่าบ่บ่ได้มี red flag อีหยังกะไปต่อนั่นแหละ มัน safe ที่สิฮักนะคะไพ่บ่งบอกถึงการที่เวลาคุณอยู่ด้วยกันแล้วคุณก็เหมือนเด็กรักกันดีกันหนุ่มกันหนิงวัสันนะคะนะ ผู้ใดมาพ้อคลิปนี้นะคะบ่ว่าสิเป็นคนเก่านะคะเอ่อคนใหม่นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นแรงบันดาลใจนะคะ และผู้ใดอยากเบิ่งเป็นการส่วนตัวบ่ว่าสิเบิ่งดวงดัน เป็นใส่ไพ่ยิปซีเบิ่งรูปแฟน เบิ่งวันเดือนปีเกิด เบิ่งโถได้หมดค่ะนะคะ ส่วนคนเก่านะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ เพื่อเป็นแรงบันดาลใจและขอบคุณหลายๆนะคะ และก็ก่อนก่อนจบบุญรักษาเทวดาคุ้มครองนะคะ ทุกๆคนและที่ขาดบ่ได้ขอให้เงินล้นกระเป๋ากันทุกๆคนเด้อค่ะเด้อบ๊ายบายค่ะ